สวัสดีค่ะ วันนี้ค่ะก็อยู่กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายในกลุ่มเงือกสาขาเทิงเช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะเจอกันช่วงเช้าๆเนาะค่ะก็บรรยากาศค่อนข้างจะสดชื่นแจ่มใสมากๆเลยทีเดียวก็ มีนะคะจะเอารถไปส่งมอบลูกค้าที่บ้านคันหนึ่งนะคะ เป็นรุ่นไหนเอ่ยนะคะ เดี๋ยวปีใหม่นะพาทุกท่านไปรับชม พร้อมๆกันเลยนะคะ ไปเลยค่ะ
กับคันนี้นะคะ 2 ประตู X Series 1.9 Speed สีดำนะคะ Bavarian Mica รอจบครบเครื่องออกจากศูนย์ออกจากโรงงานกันเลยทีเดียวกับคันนี้นะคะ สีดำราคาอยู่ที่ 730,000 บาท ใส่แม็กอย่างหล่อเลยนะคะคันนี้โหลดจัดส่งนะคะ หล่อมากๆกันเลยทีเดียว เดี๋ยวปีใหม่พาทุกท่านไปรับชม ในส่วนของล้อแม็กกันก่อนนะคะ กับตัวนี้นะคะที่แต่งเพิ่มเติมเข้ามาเป็นลายไหนเอ่ยนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นลายเวลนะคะ ใส่คาลิปเปอร์ดุมล้อน็อตล้อสีแดงถือว่าเข้ากันลงตัวมากๆเลยนะคะ เข้ากับในส่วนของสัญลักษณ์ตัว X ตรงนี้นะคะ ที่เป็นโทนสีแดงเนาะเป็นสีดำนะคะ ตัดกับโครเมียม ตัดกับ พวกดุมล้อน็อตล้อสีแดงแบบนี้คือถือว่าหล่อมากๆเข้ากันเลยทีเดียวนะคะ กับคันนี้ดอ <laughs> หล่อแบบดำเงางำวิบวับมากๆเลย <laughs> นะคะ หล่อจริงๆ detail ตัวนี้นะคะ ในส่วนของ X Series ของเขาก็หล่ออยู่แล้วด้วยนะคะ กับในส่วนของไม่ว่าจะเป็นในส่วนของไฟหน้าโปรเจคเตอร์ Isuzu Vision Bi LED Super Daylight ที่อยู่ภายในโคมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เนาะ แล้วก็สเกิร์ตในส่วนของชิ้นงานสเกิร์ตด้านล่างตัวนี้ที่คาดแบบ เส้นสีแดงด้านล่างตรงนี้นะคะโลโก้ Isuzu สีแดงตรงนี้หล่อมากๆเลย กับตัวนี้เอกลักษณ์ของเขาด้วยนะคะ สติกเกอร์คาดคู่หน้าที่มีแถบสีแดง ลาดยาวด้านข้างซ้ายขวา เป็นสีดำแบบอันนี้คือเตรียมส่งมอบในวันนี้เนาะจะเอาไปส่งมอบที่บ้านแบบดำเงางามตัดกับโครเมียมที่เราแถมเพิ่มเติมในเรื่องของมือจับโครเมียมนะคะครอบมือจับเบ้ามือจับนะ แล้วก็ล้อแม็กลายเวลที่เป็นขอบเงิน แล้วก็ตัดกับตัวดุมล้อน็อตล้อสีแดงถือว่า เข้ากันหล่อกันไปอีกแบบหนึ่งนะคะ กับตัวนี้ ซิ่งซิ่งนะคะ จบออกศูนย์ลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย ตอนนี้ก็เวลา 8 นาฬิกานะ เลิกเข้าบ้านลูกค้าอยู่ที่ประมาณ 9 นาฬิกาได้ ไฟท้ายนะคะ เป็นหลอด LED นะรุ่นนี้ ชิ้นงานสเกิร์ตด้านล่างนะคะ ออกจากโรงงานมาเลยไม่ว่าจะเป็นนะ เส้นลาดยาวสีแดงแบบนี้นะคะ ตัดกับสีดำ หล่อคมเข้ม มากๆเลยนะ พูดมากเดี๋ยวก็จะว่าเซลล์ชงรถตัวเองแหละก็ถือว่าชงนั่นแหละนะ <laughs> ค่ะในส่วนของด้านหลังนะก็แถมเพิ่มเติมในเรื่องว่าจะเป็นครอบมือจับกระบะท้ายนะคะ เบ้ามือจับโครเมียมแบบนี้ด้วยนะ สวยงามหล่อมากๆเลยนะคะ โลโก้อีซูซุสีแดง ดีแม็กก็เป็นโครเมียมนะคะ จบแบบนี้ออกศูนย์นะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่เพิ่มเติมได้นะ ตัวนี้ใส่เพิ่มเติมในเรื่องของครอบฝาถังน้ำมันมาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปรับชมด้านในนิดนึงละกันนะคะ กับคันนี้ ไปดูด้านในนิดนึงละกันนะคะ เดี๋ยวจะไปส่งมอบลูกค้าที่บ้านแล้วนะ ด้านในก็จะเป็นคุมโทนในโทนของสีดำนะคะ เตรียมโบไปเรียบร้อยนะคะ ใส่หลังรถ ก็จะคุมโทนเป็นโทนสีดำลักษณะเบาะก็จะเป็นเบาะสีดำตัดกับสีแดงเนาะเครื่องเล่นก็จะเป็นเครื่องเล่นขนาด 7 นิ้วนะคะรองรับความบันเทิงระบบ Apple CarPlay Android Auto มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวไปรับชมในส่วนของห้องเครื่องนิดนึงแล้วกันนะ ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1,900 นะคะ เดี๋ยวจะต้องเดินทางออกจากโชว์รูมแล้วนะคะ เดี๋ยวจะสาย เดี๋ยวดูห้องเครื่องนิดนึงแล้วกันนะคะ ตัวนี้นะคะเครื่องยนต์ 1,900 ค่ะ แรงม้าสูงสุดอยู่ที่ 150 แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ 350 นิวตันเมตรนะคะ สังเกตการจัดวางตำแหน่งเครื่องยนต์ ก็จะจัดวางให้เยื้องหลังเพลาหน้านิดนึงค่ะ ช่วยในเรื่องของการกระจายน้ำหนักและยึดเกาะถนนเป็นเยี่ยมนั่นเองค่ะ
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคันนี้ 2 ประตู X Series 1.9 Speed ใส่แม็กซิ่งแต่งหล่อจบครบเครื่องออกจากโรงงานนะคะ หล่อมากๆเลยทีเดียวกับคันนี้ เดี๋ยวนะคะ จะไปส่งมอบรถลูกค้าที่บ้านนะขอสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจสอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมก็สามารถ inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้ได้เลย ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปส่งมอบก่อนยังไงก็ฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ค่ะก็ ลูกค้าท่านไหนเนาะสนใจก็สามารถทักปีใหม่มาทางช่องทาง Facebook นะคะเพจอีซูซุเชียงรายสาขาเทิง by เซลปีใหม่อีซูซุนะค่ะหรือผ่าน Facebook ส่วนตัวปีใหม่อีซูซุตัวนี้นะคะ ตัวไหนก็ได้นะคะ หรือตามลิงก์ด้านล่างตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทร ID Line นะคะ สอบถามเข้ามาได้หลายช่องทางมากๆเลยนะสำหรับวันนี้นะคะ ขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย